สวัสดีครับ อยู่กับผมครัวบ่าวหนุ่มนะครับ เจอกันกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ กับบรรยากาศตะวันใกล้ที่จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะสลัวสลัวแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะมืดแล้วแหละนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ ก็ทำไร่ทำสวนครับ ปั่นนานะครับ ปั่นนาไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็พ่นยาคุมเมล็ดหญ้านะครับ ที่แปลงข้าวโพดนะครับ ก็ติดๆ กันนี่แหละนะครับ ก็ทั้งวันเลยนะก็นะครับ ก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยล้านะครับ ก็แปลงปลูกข้าวผมก็ ตัวนี้ก็ถือว่าใกล้ที่จะพร้อมในการหยอดเมล็ดแล้วแหละนะครับ ว่าผมเพิ่งปั่นไปเมื่อวานนี้นะครับ ดินก็รู้สึกว่าจะร่วนซุยดีแล้วแหละนะครับ ดินจะร่วนซุยดีแล้วนะครับ ก็ใช้รถไถปั่นนะครับ จนละเอียดเลยนะครับ จนละเอียดเลยนะครับ นี่นะ ก็ถ้าเกิดว่าฝนตกอีกสักห่านะครับ ก็ให้ดินมันยุบลงไปหน่อยนึงนะครับ ก็สามารถที่จะเอาเมล็ดข้าวหย่อนได้แล้วล่ะครับ นะครับ ก็หย่อนเมล็ดก็จะง่ายแล้วแหละนะครับ เพราะว่าดินมันร่วนซุยแล้วนะครับ ธาตุอาหารต่างๆ ก็ถูกปลดปล่อยออกมาหมดแล้วนะครับ NPK ครับ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ตามสูตรทางวิชาการนะครับ ก็ได้ปลดปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แต่จะดูไปดูมาก็ยังไม่เรียบนะครับ ยังไม่เรียบ เดี๋ยวก็ต้องเกลี่ยอีกสักหน่อยนึงนะครับ เกลี่ยสักหน่อยนึง เพื่อที่จะให้เวลาเราปล่อยน้ำเข้าในม่องนาของเรานะ น้ำมันจะได้เสมอนะครับ น้ำมันได้เสมอครับ ว่าในการใช้รถไถปั่นนะ บางทีมันก็ไม่เรียบนะครับ มันมีสูงๆ ต่ำๆ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเกลี่ยอยู่นะครับ พรุ่งนี้นะ ไม่แน่ก็พรุ่งนี้ก็จะเข้ามาเกลี่ยนะครับ ก็มาเกลี่ยให้มันเสมอเรียบๆ กันไปนะครับ เวลาหยอดข้าว แล้วก็เวลาปล่อยน้ำเข้าเงี้ย น้ำมันก็จะเสมอกันนะครับ ดูครับ มีแต่รอยรถไถเนี่ยนะครับ <laughs> รอยรถไถครับ ครับ ก็การเกลี่ยก็ไม่ยากครับ ไม่ยากนะครับ ก็ เกลี่ยพอให้มันเรียบๆนะครับ เพราะว่า กะเอาประมาณสายตานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ เกลี่ยแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้ามาปล่อยน้ำเข้ามาเพื่อจะดูระดับนะครับ มันก็จะไม่ได้เรียบเท่ากับการปล่อยน้ำแล้วก็ดูระดับน้ำครับ ดูระดับน้ำมันจะเรียบกว่านะครับ แบบนี้ก็ จะเกลี่ยแบบระดับสายตานะครับ แต่ก็ โอเคครับไม่ใช่เรื่องยากนะครับไม่ใช่เรื่องยาก ครับ การปลูกข้าวนะครับ เพื่อการบริโภคนะเพื่อการกินนะมันดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องสนใจเรื่อง ราคานะครับ ไม่ต้องสนใจเรื่องราคา จะถูกจะแพงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราปลูกแล้วก็เรากินเองนะครับ แล้วข้าวเราก็จะปลอดสารพิษนะเราก็จะไม่มี พวกสารกันมอดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับที่เขาใส่ไปในข้าวนะครับ ใส่ไปในข้าวครับข้าวเราก็จะ ไม่มีสารเคมีเยอะนะครับ คือจะไม่มีเลยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ สีเอาเมล็ดไปแล้วก็ ตีเอาเมล็ดไปแล้วก็สีเอาเมล็ดข้าวแล้วก็กินเลยนี่นะครับ มันก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเหมือนกันนะครับ ลดสารเคมีในร่างกายนะครับ ก็ เรื่องข้าวเนี่ยก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ครับ แต่ว่าเป็นห่วงเรื่องฝนเรื่องฟ้าเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าฝนจะน้อยหน่อยนะช่วงเนี้ย ครับดูข่าวแล้วก็ฝน 70% อะไรเข้าภาคเหนือตอนบนนะครับ แต่ผมว่ามันยังไม่ตรงนะครับงวดนี้นะยังไม่ตรง การพยากรณ์อากาศมัน ก็ยังไม่ตรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมอยู่ตรงนี้มันก็ยังไม่เห็นฝนครับ ฝนมันเหมือนจะตกเหมือนจะตกแต่ก็มันก็ไม่ตกนะครับ เหมือน มันแค่ครึ้มๆนะครับแล้วก็มีเมฆเยอะแบบนี้นะครับเนี่ยเมฆเยอะ มีเมฆเยอะครับ มันก็จะแดด อากาศจะแดดจะร้อนเป็นบางช่วงแล้วก็ พอเมฆไปบังดวงอาทิตย์ก็จะร่มเป็นบางช่วงอย่างเงี้ยนะครับ จะครึ้มๆเย็นๆครึ้มๆอย่างเงี้ย ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะแต่ฝนไม่ตก นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ตกสักหาเหมือนกันครับตกสักหา ตกหาใหญ่ๆเหมือนอย่างที่เขาบอกอ่ะ ให้ตกแบบนั้นนะ อย่างที่บอกว่า 70% 80% นั่นแหละ อยากให้มันตกนะครับ ให้มาตกทาง ภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับ ครับ หรือว่ามันไปตกทางจังหวัดอื่นครับ มันไม่ตกที่ลำพูน นะ มันก็มองได้หลายแบบเหมือนกันนะ มันก็ภาคเหนือตอนบนนี่มันก็ควบคุมหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับ นะครับ แต่ก็อยากให้มาตกแถวที่ผมอยู่เหมือนกันนะครับ ภาวนาให้มา <laughs> เพราะว่าทางการเกษตรนี่อยากได้น้ำฝนครับ อยากได้น้ำฝน ครับ เพราะว่าเราต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะครับ พึ่งฟ้าพึ่งฝน ไม่ว่าจากการทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ปลูกมัน ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวนะครับ ต้องอาศัยน้ำฝน พรุ่งนี้ก็จะมาเกลี่ย พื้นท้องนาเราให้เรียบนะครับ ถ้าเกิดว่างนะ มาดูก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ ไปซ้ายไปขวาเหมือนกันนะ บางทีมันก็ไม่ค่อยว่างเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ก็จะมาพรุ่งนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกจริงๆ ขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันก็จะได้พร้อมสำหรับการหยอดเมล็ดเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมา เกลี่ยทีหลังอย่างเงี้ย มันต้องเสียเวลาน้ำฝนนะ แทนที่เราจะได้หยอดเมล็ดแล้ว เราก็ จะไม่ได้หยอด เราจะมาเกลี่ยนี่อีกครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ ท้องนาตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้ที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ครับ ก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะครับ สำหรับ คนที่สนใจนะครับ การทำนานะครับ การทำนาสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ จาก ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่รับชม ช่องครัวบ่าวหนุ่มนะครับ แล้วก็เป็น FC ติดตามกันนะครับ ครับ ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ผมก็เกษตรมือใหม่เหมือนกัน <coughs> นะครับ ก็เรียนรู้กันไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ สวัสดีครับ